เกาะเฮถึงแล้วจ้าใสมาก บอกเกาะเฮสวยไหมตอนนี้
สวยมากเกาะเฮสวยมาก
ทำไมอะคะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไปที่เกาะเฮ หลายเดือนแล้วใช่ไหมฮะเป็นปีกว่าแล้วที่มีไปก็ไปนิดหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วทีนี้ธรรมชาติฟื้นตัว
อ่าอ่า
ปะการังสวยปลาเยอะ
ค่ะ
แล้วเกาะเฮเนี่ยค่ะอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะเป็นเกาะที่โชคดีว่าอยู่ห่างจากภูเก็ตในระยะทางที่สั้นที่สุด
อืม
ถ้าเรานั่งสปีดโบ๊ทใช้เวลา
ค่ะ
10 นาที แต่ถ้านั่งเรือยอชต์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเพราะเรือยอชต์ก็จะไปชิวๆเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเกาะเฮนะ จะบอกว่าเขาเตรียมตัวปรับปรุงกันแบบเข้มข้นมาก เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเกาะเฮไม่เคยรับคนไทยมานอนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเป็น ที่พักสำหรับกางเต็นท์ในเดือนตุลาคมนี้ เขาเลยปรับปรุงอย่าง ขนาดใหญ่เลยดีกว่า เรียกว่าอย่างนี้ เขาจะรับแค่กลุ่มไม่ใหญ่นะ เต็นท์ประมาณสัก20เต็นท์40 คนอะไรประมาณนี้ ใครสนใจก็ลองติดตามดูนะ ของ บริษัท นิกร แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเขาทำโปรโมชั่นอีกที แต่วันนี้เราพามาให้ดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าคุณมาตอนนี้มันเงียบสงบมากเลย แล้วมันก็สวยมากน้ำทะเล เดี๋ยวดู มันยังสวยอยู่มาก แต่ว่าคุณต้องยอมรับนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะมาเนี่ย คุณก็ต้องแบบทำตัวเหมือนเป็นนักท่องเที่ยว one day trip ไปก่อน พอถึงเวลา 5 โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะกางเต็นท์ให้คุณได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ หลังจากนั้นไม่นาน คุณก็ เข้าเต็นท์นอนได้ มีบาร์บีคิว หมูกระทะอะไรประมาณนั้นนะ แต่คุณต้องตื่น 8 โมงเช้านะ เพราะว่า นักท่องเที่ยวกลุ่ม one day trip กลุ่มใหม่ก็จะเข้ามา เนี่ยแหละ คือบริเวณที่เขากำลังสะสางเตรียมรับเป็นพื้นที่กางเต็นท์ ติดกับชายหาดแบบนี้แหละจ้ะ